รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ ห้า ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัท K-Farm Coffee จำกัด ภูมิใจเสนอ K-Farm Market ต้นน้ำที่มีคุณภาพ กระบวนการผลิตที่มีประสิทธิภาพ จะนำไปสู่ปลายน้ำที่มีคุณค่า สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm Market ที่รักและเคารพทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์บ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งกับผมดรสุประชัยศรีล่ากดหมายเลขห้าแล้วเรามาพบกันช่องห้าวันนี้ผมขอพาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดตรัง วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรัง เขาเอาเครื่องแกงที่เราคุ้นชินกับพริกแกงของทางใต้ซึ่งเป็นอาหารหลักของคนที่นี่และเป็นอาหารหลักของคนภาคใต้เครื่องแกงที่ว่านี้เป็นสมุนไพรใกล้ตัวที่อยู่ในก้นครัวของคนไทยวันนี้วิทยาลัยแห่งนี้นำพืชสมุนไพรเหล่านั้นมาทำเป็นซอสเครื่องแกงส้มซึ่งน่าสนใจมากจะมีที่มาที่ไปอย่างไรเชิญรับชมครับ
ผมเจษฎาธนสถิตครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังครับครับจุดเริ่มต้นของโครงการที่จะนำผลิตภัณฑ์พื้นบ้านมาแปรรูปนะครับจริงๆแล้วเรามองอย่างนี้ครับว่าในชีวิตประจำวันนะครับคนเราจะต้องมีการปรุงอาหารนะครับมีการปรุงอาหารมีการที่จะทำกับข้าวแต่ทีนี้ในส่วนของวิทยาลัยเกษตรเองนะครับเราจะมีผักพื้นบ้านคำว่าผักพื้นบ้านในที่นี้ก็คือพืชสมุนไพรเพราะเครื่องแกงคำว่าเครื่องแกงของชาวปากใต้นี่ก็คือพืชสมุนไพรที่เรานำมาใช้ในการที่จะมาแปรรูปเพื่อให้ง่ายต่อการใช้ชีวิตประจำวันครับจุดเด่นของโครงการนี้นะครับก็คือคือในส่วนของเราจะมีเขาเรียกว่าเป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับที่จะ ปลูกพืชสมุนไพรไว้หลากหลายทีนี้พอเรามองว่าปลูกไว้หลากหลายเสร็จแล้วเนี่ยเราก็นำมาแปรรูปนะครับไม่ว่าเป็นตะไคร้ขิงข่าเป็นต้นนะครับก็นำสิ่งเหล่านี้มามาคลุกเคล้ากันนะครับมาคลุกเคล้ากันแปรรูปนั่นคือส่วนหนึ่งของที่ถือว่าเป็นจุดเด่นของของเรานะครับผลิตภัณฑ์แปรรูปเครื่องแกงนะครับมีเครื่องแกงส้มนะครับเครื่องแกงคั่วนะครับที่เราที่เราใช้กันแล้วก็เครื่องแกงกะทิคือเรื่องของความทันสมัยของเทคโนโลยีนะครับในการปลูกนะครับเราบอกเลยว่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังนะครับเป็นการปลูกพืชปลอดภัยนะครับเป็นแนวเกษตรปราณีตนะครับเราจะไม่ใช้สารเคมีนั่นคือส่วนหนึ่งในพืชสมุนไพรที่เรานำมาใช้ในในการแปรรูปนะครับการต่อยอดในโครงการนี้นะครับ คือจริงๆแล้วเราเป็นแหล่งอบรมความรู้ให้กับเกษตรกรในส่วนของชาวบ้านนะครับจริงๆแล้วชาวบ้านจะมาเรียนรู้ในเรื่องของกระบวนการในการปลูกนะครับว่าปลูกพืชอย่างไรให้ปลอดภัยอีกส่วนหนึ่งครับเมื่อเราปลูกแล้วเราจะแปรรูปอย่างไร เราจะมีคณะครูอาจารย์ที่จบด้านด้านฟู้ดไซน์นะครับในการแปรรูปอาหาร แล้วก็เอาอบรมชาวบ้านมารวมกลุ่มกันในการแปรรูปอาหาร แล้วก็แนะนำส่งเสริมนะครับแล้วก็แนะนำเรื่องของ packing ด้วยนะครับในการที่จะทำเครื่องแกงเป็นซอสเครื่องแกงก็ดีเป็นเครื่องแกงเป็นถุงก็ดีนะครับให้ชาวบ้านได้ได้นำไปใช้ประโยชน์ตรงนั้นนะครับนั่นคือส่วนหนึ่ง แล้วก็ส่วนความภาคภูมิใจนะครับบอกได้เลยว่าเราเองนะครับที่เป็นสถานศึกษาที่เปิดสอนวิชาเกษตรนะครับเมื่อเห็นชาวบ้านมีอาชีพมีงานทำนั่นคือส่วนหนึ่งที่ของความภาคภูมิใจครับส่วนนักเรียนนักศึกษานะครับของเราก็ได้มาได้มีการเรียนรู้ในการปลูกพืชนะครับปลูกพืชที่ปลอดภัยในเรื่องของพืชสมุนไพรก็ดีเพราะจะเห็นได้ว่าในโลกปัจจุบันสถานการณ์โควิดนะครับเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของพืชสมุนไพรนะครับที่เราปลูกกันทีนี้ในพืชสมุนไพรเหล่านั้นนะครับนักเรียนนักศึกษาเองก็จะได้มีความรู้ในการปลูกในการแปรรูปนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ในครัวเรือนได้ครับ
มีผลิตภัณฑ์เป็นจำนวนมากที่ท่านรับประทานที่ท่านใช้มาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเด็กๆช่วยกันคิดช่วยกันออกแบบช่วยกันทำมีครูเป็นที่ปรึกษานี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจและอยากพาท่านผู้ชมชมในช่วงต่อไปสาระดีๆเหล่านี้รอท่านอยู่ก่อนที่จะถึงตรงนั้น พักพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ ที่สุดของกาแฟดีกาแฟอร่อยจากทั่วโลกมารวมกันที่นี่ที่ร้านกาแฟสุดชิคเคฟาร์มคอฟฟี่กูรูกาแฟเมืองไทยรสชาติกาแฟของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Every day is a good day. Think about coffee. K-Farm Coffee.
K-Farm Market
Soffy Gentle Hydrosol นวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรซอล วี เค ซี เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว Soffy Gentle Hydrosol ง่ายๆ ที่บ้านคุณ
ผมขออนุญาตกราบเรียน ในฐานะที่เป็นตัวแทนของพี่น้อง ชาวม่วงสามสิบ เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี ที่ได้รับประโยชน์อย่างยิ่ง จากโครงการพลิกฟื้น อ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ท่านที่เคารพครับ เมื่อหนึ่งปี แปดเดือน กับสองวันที่ผ่านมาณพื้นที่ตรงนี้ ท่านดอกเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมท่านอธิบดีกรมชลประทาน ที่ผมได้กราบเรียนชื่อท่านไปเมื่อสักครู่ ได้มาเปิดโครงการ เนรมิตอ่างเก็บน้ำหนองช้างใหญ่แห่งนี้ ให้สร้างคุณูปการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี คำขวัญที่ใช้ ใช้คำว่าแก้ท่วม แก้แล้ง เป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ และที่สำคัญ นับจากนี้ไปพื้นที่แห่งนี้ จะเป็นแหล่งสร้างเสริมสุขภาพ ไม่เฉพาะชาวอุบลราชธานี แต่จะเป็นของคนไทยทั้งประเทศ แบบที่ท่านดรเฉลิมชัยศรีอ่อนกรุณาดูด้วยตนเอง รอบอ่างจะมีระยะทางปั่นจักรยานและถนนลาดยางโดยรอบประมาณ สิบหก กิโลเมตร นั่นแปลว่าเราสามารถใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่จัดการแข่งขันกีฬา จัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งการปั่นจักรยานได้อย่างแน่นอน ถ้าพื้นที่แห่งนี้แล้วเสร็จ นั่นเท่ากับว่าถ้าใครเป็นนักกีฬา ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาทางน้ำ นักกีฬาปั่นจักรยาน นักวิ่ง ถ้าไม่ผ่านสนามหนองช้างใหญ่ แปลว่าคุณยังไม่ใช่นักกีฬามือหนึ่งของประเทศ ที่นี่ในอนาคตต้องเป็นศูนย์รวมกีฬาทั้งทางน้ำและทางบกของพี่น้องชาวอุบลราชธานีครับ พี่น้องม่วงสามสิบครับ บังเอิญ ว่าผม ชื่อผม นามสกุลผม กับท่านเฉลิมชัยคล้องกันพอดี ผมดอกเตอร์สุภชัย ท่านรัฐมนตรีดอกเตอร์เฉลิมชัย ผมศรีลาเพิ่นศรีอ่อนครับ ร่วมกันก็เลยเป็นสองพลังที่ให้โครงการนี้สำเร็จขอบพระคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ วัตถุดิบที่ใช้ในการทำเครื่องแกงส้มมีสี่อย่างที่สำคัญสำคัญนั่นคือพริกจินดาขมิ้นชันตะไคร้และข่าสี่อย่างนี้จะมีวิธีการปลูกเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีอย่างไรเรามาดูกันครับ
ครับจิริการโพนางดำครับเป็นอาจารย์ประจำแผนกวิชาพืชศาสตร์ครับจุดเริ่มต้นของโครงการนะครับก็เริ่มต้นเนื่องด้วยในส่วนของวิทยาลัยเกษตรและตรังนะครับก็ได้ให้นักศึกษาเนี่ยได้มีการขยายพันธุ์นะครับพืชผักพื้นบ้านนะครับเพื่อที่จะปลูกในโครงการชีววิถีหรือว่าศูนย์การเรียนรู้ต่างๆเพื่อให้เป็นพืชประจำถิ่นหรือประจำบ้านที่ควรมีนะครับอย่างเช่นตะไคร้ข่านะครับพริกนะครับแล้วก็ ผักต่างๆนะครับที่ที่เป็นเครื่องเคียงได้ซึ่งในศูนย์การเรียนรู้ของเรานี้ก็จะมีครบทุกทุกทุกผักนะครับที่สามารถนำมาประกอบอาหารหรือเป็นเครื่องแกงได้ครับการปลูกพริกจินดานะครับในในส่วนของทางศูนย์การเรียนรู้เองนะครับก็จะมีกระบวนการในการเริ่มจากการเพาะเมล็ดหลังจากการเพาะเมล็ดประมาณสองสัปดาห์นะครับก็จะ ย้ายลงปลูกในถุงนะครับถุงดำขนาดสี่คูณแปดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ให้นักศึกษาเนี่ยเตรียมแปลงปลูกหลังจากเตรียมแปลงปลูกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้นักศึกษาย้ายลงปลูกหลังจากย้ายลงปลูกประมาณเก้าสิบวันก็สามารถเก็บผลผลิตได้ครับสรรพคุณของพริกจินดานะครับก็จะเป็นช่วยในเรื่องของการขับเหงื่อความเผ็ดร้อนแล้วก็ช่วยต้านอนุมูลอิสระได้ครับขั้นตอนการปลูกขมิ้นนะครับก็จะส่วนใหญ่นะครับ ทางวิทยาลัยเนี่ยจะปลูกใส่กระถางขนาดสิบสองนิ้วนะครับเพื่อง่ายต่อการเก็บเกี่ยวขมิ้นเนี่ยถ้าเราลงดินเนี่ย เง่าเนี่ยมันจะเลื้อยไปเรื่อยนะครับทำให้การเก็บเกี่ยวนี้ยากฉะนั้นทางศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจึงให้นักศึกษาเนี่ยปลูกลงกระถางขนาดสิบสองนิ้วหรือเป็นล้อยางรถยนต์ที่ที่ไม่ใช้แล้วนะครับนำมานำมาปลูกขมิ้นนะครับวิธีการเก็บเกี่ยวก็คือเก็บเกี่ยวทั้งทั้งกอนะครับก็คือถอนขึ้นมาทั้งกอแล้วก็แยกคัดแยกนะครับสำหรับเง่าที่มีมียอดอ่อนแล้วเนี่ยก็จะให้นักศึกษาเนี่ยขยายพันธุ์ต่อส่วนเง่าที่พอประมาณก็ให้นำไปทำเครื่องแกงสรรพคุณของขมิ้นนะครับถ้าเป็นขมิ้นสดนะครับก็จะนิยมมาใช้กับในส่วนผสมของเครื่องแกงอย่างเช่นภาคใต้นี่ก็จะเป็นแกงเหลืองนะครับที่นิยมใช้ในส่วนของขมิ้นที่นำมาบดแล้วนะครับช่วยในเรื่องของผิวก็จะเห็นว่าจะนำมาทำเป็นเครื่องสำอางส่วนใหญ่ครับการปลูกตะไคร้และการขยายพันธุ์นะครับการปลูกตะไคร้เนี่ยก็จะใช้วิธีการไปขุดมาตั้งกอนะครับก็คือภาคใต้เราเนี่ยจะจะมีตะไคร้เกือบทุกบ้านอยู่แล้วนะครับก็คือใช้ลำต้นนะครับที่เป็นลำต้นเนี่ยนำมาแยกกอเอามาตั้งกอแล้วนำมาแยกนะครับแยกเสร็จนะครับก็ให้นักศึกษาเนี่ยเตรียมดินที่จะปลูกนะครับให้ให้ให้ร่วนซุยนะครับแล้วก็ใช้วิธีการปักชำนะครับลงไปในดินเลยก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าวันก็เราจะเห็นว่ามันเริ่มที่จะแตกกอในส่วนของตะไคร้นะครับก็จะช่วยลดความดันนะครับแล้วก็ขับลมแล้วก็บำรุงสมองได้ครับขั้นตอนการปลูกข่านะครับก็ การปลูกข่าเนี่ยจะนิยมปลูกในดินนะครับลงดินเลยนะครับก็จะใช้วิธีการแทงหน่อจากต้นแม่เนี่ยแล้วก็นำมาปลูกลงในดินวิธีการเตรียมแปลงนะครับก็จะใช้วิธีการไถพรวนเสร็จแล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ลงหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งแปลงไว้ประมาณสองอาทิตย์นะครับเพื่อที่จะให้ปุ๋ยกับดินเนี่ยผสมแล้วเข้ากันนะครับจากนั้นก็ใช้วิธีการย้ายเง่าเนี่ยลงปลูกได้เลยครับข่านะครับภาคใต้เนี่ยจะนิยมใช้ในส่วนของหัวหรือเง่านะครับในการนำมาทำเป็นเครื่องแกงสรรพคุณของข่านะครับก็จะช่วยในเรื่องของบำรุงสุขภาพนะครับย่อยอาหารนะครับแล้วก็บรรเทาอาการคัดจมูกครับทางทางศูนย์การเรียนรู้นะครับให้นักศึกษาเนี่ย ได้มามีส่วนร่วมนะครับในการปลูกนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวก็นักศึกษาก็มีรายได้ในส่วนหนึ่งหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วนะครับก็จะไม่ว่าจะเป็นพริกขมิ้นหรือว่าเป็นข่าตะไคร้นะครับหลังจากการเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ยทางศูนย์การเรียนรู้เนี่ยจะมีการ ล้างทำความสะอาดแล้วก็ จัดการในเรื่องของ การแพ็กกิ้งเพื่อที่จะจัดส่งไปในส่วนของแผนกอุตสาหกรรมเพื่อที่จะได้แปรรูปเป็นเครื่องแกงต่อไปครับ
เมื่อเราได้วัตถุดิบซึ่งเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการผลิตย้ำกับท่านผู้ชมว่าต้องเป็นการปลูกแบบออร์แกนิกเท่านั้นจึงจะทำให้สารอาหารที่อยู่ในวัตถุดิบนั้นมีคุณค่าต่อร่างกายของเราจากนี้ไปอยากพาท่านผู้ชมไปชมขั้นตอนการผลิตแต่ละขั้นแต่ก่อนที่จะถึงตรงนั้นพบกับสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ
เอช ไอ พี Biotech เอ ที เค ชนิดน้ำลาย ใช้งานง่ายไม่แสบจมูก วันนี้พร้อมแล้วทุกช่องทางจัดจำหน่าย
Air Queen Nano Fiber Filter Mask ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน เอฟ ดี เอ ของสหรัฐอเมริกาเพื่อสุขภาพของคุณและสังคมของเราตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยโดย มิสเตอร์ King โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ห้า สอง ศูนย์ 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 หนึ่ง
K-Farm Market
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดน่ะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไปเปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
K-Farm Market
ผมอยู่กับยายขาวพิมพ์ผักครับเกษตรกรโน่นลั่งใหญ่มวงสามสิบอุบลราชธานีครับขยันขนาดแล้วจากหน้าปลูกข้าวโพดหลังหน้าครับไอ้ขาวปีนี้ปลูกข้าวโพดหลายปานไหน
สิบห้าไร่ครับ
ต้นทุนหลายปานไหน
ค่าค่าเม็ดข้าวโพดหนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นเมล็ด
ครับค่า
ปุ๋ย
ค่าปุ๋ยหนึ่งหมื่นหกพันบาทครับ
ค่าไถ
ค่าไถหนึ่งหมื่นบาท
งานเก็บเกี่ยวอีกหลายปานไหน
ก็หนึ่งหมื่นบาทครับ
หนึ่งหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทแล้วถ้าขายต่อกิโลแบบปีว่าหันปีว่าหันได้หลายปานไหน
กิโลหนึ่งแปดบาทครับ
กิโลหนึ่งแปดบาทสิบห้าไรสิได้หลายปานไหน
ข้าวโพดย่างบ่ได้สิบสิบสี่ตันครับ
สิบสี่ตันสิบสี่ตันผมคืนไปไว้สิได้ไรไรไรละประมาณหมื่นหนึ่ง
ครับผม
ถ้าไรละประมาณหมื่นหนึ่งหักต้นทุนออกห้าพัน
ครับ
เหลือประมาณห้าพัน
ครับ
นี่คือความขยันของคนมวงสามสิบครับไงขาวพิมพ์ผักตัวอย่างปลูกกระโพดหลังหน้ากำไรไรละห้าพันบาทครับ
Welcome to Panara, your own boutique affordable luxury housing brand. Welcome to Panara, the most unique, modern, affordable luxury housing in Thailand. We are trying to convert your dreams into an address. We hope we are able to live up to everyone's expectations.
Panara desires to be the most respected boutique real estate brand in Thailand.
คุณมีที่ดินเราปนารากรุ๊ปพร้อมร่วมพัฒนาโทร ศูนย์ เก้า เก้า สอง แปด สาม หก สอง แปด แปด กระบวนการที่ได้มาซึ่งซอสเครื่องแกงส้มไม่ยากครับถ้าท่านผู้ชมติดตามแต่ละขั้นตอนจากนี้ไปง่ายๆแต่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งท่านทำเก็บไว้รับประทานได้หรือจะทำให้เป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวก็ยังได้มาดูขั้นตอนเหล่านี้กันครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมวันนี้ Product Champion ของเราเป็นซอสเครื่องแกงค่ะ แค่เติมเนื้อสัตว์ เติมผักลงไป ไม่ต้องปรุงรสก็สามารถรับประทานได้เลย จะมีจุดเริ่มต้นและวิธีการทำยังไง เดี๋ยวมาพูดคุยกับท่านอาจารย์กันค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
อยากให้อาจารย์พูดถึงจุดเริ่มต้นในการทำซอสเครื่องแกงของที่นี่หน่อยค่ะ
ก็คือวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังนะคะได้มีศูนย์การเรียนรู้ที่มีกลุ่มประชาชนเนี่ยให้ความสนใจนะคะในส่วนของโครงการชีววิถีหรือโครงการศูนย์การเรียนรู้ตรงนี้ค่ะจะมีการปลูกผักและก็มีการปลูกพวกพืชสมุนไพรหลายๆชนิดนะคะจะเป็นข่าขมิ้นตะไคร้อะไรพวกนี้ค่ะพริกสดทางแผนกวิชาอุตสาหกรรมเกษตรก็เล็งเห็นความสำคัญในเรื่องของพืชผักที่ปลอดสารเคมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลยให้เด็กในแผนกวิชาเนี้ยทำการแปรรูปเป็นซอสและก็เป็นเครื่องแกงชนิดต่างๆขึ้นมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์ช่วยบอกหน่อยค่ะว่าเอ่อส่วนผสมของซอสเครื่องแกงนี่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับซอสเครื่องแกงเป็นซอสเครื่องแกงส้มนะคะเราก็จะใช้พริกสดนะคะพริกสดเนี่ยลักษณะของพริกสดจะต้องออกแดงๆนะคะเพราะว่าเราต้องการสีนะคะพริกสดแล้วก็เราใช้พริกตัวนี้เป็นพริกจินดานะคะซึ่งจะมีความเผ็ดแล้วก็มีความหอมของตัวพริกนะคะ
ค่ะ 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 อืม นิยมใช้ทำแกงส้ม
นิยมใช้แกงส้มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่สองก็คือตัวของพริกแห้งนะคะอันนี้เราบดมาก่อนนะคะเพราะว่าเพื่อที่จะให้ตัวของซอสเครื่องแกงเราเนี่ยมีความละเอียดเวลาเราไปแกงนะคะมันก็จะมีความละเอียดนะคะไม่ไม่หยาบ
ค่ะ อืมค่ะ อืม พริกแห้งใช้พริกอะไรคะอาจารย์
เป็นพริกขี้หนูค่ะ
อืม พริกขี้หนู
เราจะใช้พริกขี้หนูเพราะว่าถ้าเราใช้พริกชนิดอื่นเนี่ยมันจะไม่หอมแล้วก็จะมีหอมแดง
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีขมิ้นนะคะขมิ้นเนี่ยโดยปกติที่เราใช้เราจะใช้ตัวของหัวขมิ้น
ค่ะ ค่ะ
ไม่ไม่ได้ใช้แง่งนะคะถ้าแง่งเนี่ยสีมันจะไม่จะไม่ไม่จัดจ้านนะคะอ่าใช
ค่ะ อ๋อ ความต่าง อันนี้ต้องเลือกเลื่อกประเภทหัว
ใช่แล้วเวลาเราทานเนี่ยเราก็จะหอมด้วยจะได้กลิ่นนะคะแล้วก็จะมีกะปินะคะกะปิที่ใช้เนี่ยก็เป็นกะปิแกงของที่ตรัง
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแล้วก็จะมีปรุงรสนะคะอันนี้ก็คือมีน้ำปลาน้ำตาลแล้วก็เกลือนะคะแล้วก็น้ำมะขาม
น้ำตาลเกลือ เปียก
ซึ่งมะขามเปียกตัวนี้ค่ะเป็นตัวช่วยในเรื่องของ นอกจากเพิ่มความเปรี้ยวความกลมกล่อมของตัวซอสนะคะก็ยังช่วยในเรื่องของการเก็บรักษาด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าความเปรี้ยวเนี่ยจะช่วยในการยับยั้งการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์
อ๋อ
ทำให้ตัวซอสแกงส้มนะคะ จะทำให้เก็บได้นานขึ้นแล้วก็มีน้ำค่ะซึ่งน้ำตัวนี้นะคะเราก็จะใช้ปั่นส่วนผสมทั้งหมดนะคะรวมกันนะคะโดยใช้โถปั่นตัวนี้
โทปั่น ค่ะ
นะคะ
งั้นเรามาลงมือทำเครื่องแกงส้มกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ค่ะเริ่มต้นจากเอาพริกขี้หนูสวนจินดานะคะเอามาปั่นลงในเครื่องก่อนนะคะ แล้วก็พริกแห้งเป็นพริกขี้หนูสวนแห้งป่น ค่ะหนึ่งถ้วยเออแล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็ขมิ้น ใช้ส่วนหัวนะคะ ใส่เลยไหมน้ำนะคะ
น้ำค่ะ เติมน้ำไปครึ่งหนึ่งค่ะ
ช่วยให้ปั่นได้สะดวกให้ท่วมนะคะท่วม โอเคค่ะ แล้วก็ปิดฝาแล้วก็ปั่นเลย ใช้เวลานานไหมคะอาจารย์
ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ
อืมสามถึงห้านาที
แล้วก็เอาตัวเครื่องแกงเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ใส่ในหม้อเลยค่ะแล้วเราจะทำการพาสเจอไรส์นะคะ
ค่ะ
ที่อุณหภูมิ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย องศานะคะใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีถึง สิบห้า นาที
อันนี้ต้มไว้ประมาณกี่นาทีคะ
ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
อ๋อค่ะค่ะระหว่างรอต้มเครื่องแกงพาสเจอไรส์เนี่ยเดี๋ยวเรามาต้มฆ่าเชื้อขวดกันก่อนต่อไปใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะใช่ค่ะเชิญเลยค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวเราค่ะขั้นตอนต่อไปยังไงต่อคะอาจารย์
ก็ต่อไปจะเป็นการลวกเพื่อที่จะทำการฆ่าเชื้อขวดก่อนนะคะพร้อมฝานะคะ
ค่ะ ค่ะก็คือการลวกนี่ก็เป็นการฆ่าเชื้อได้ทาง
เอา ใช่ค่ะเป็นการฆ่าเชื้อเบื้องต้นนะคะ
อ๋อค่ะเบื้องต้น
ค่ะแล้วเวลาลวกนะคะก็คือจะต้องน้ำเนี่ยก็คือจะต้อง ไม่เดือดมากจนเกินไปเพราะไม่งั้นขวดจะแตกอะค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะลวกฆ่าเชื้อเนี่ยประมาณกี่นาทีคะ
แป๊บเดียวค่ะ
ก็คือลวกขึ้นมาเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้ำนี่ต้องเป็นอุณหภูมิเท่าไหร่คะการ
ประมาณสัก แปดสิบเก้าสิบ อะค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้วค่ะ
โหอาจารย์เดือดแล้วค่ะหอมมากเลยค่ะยังไม่ทันใส่ผักใส่ปลาลงไปก็ดูน่าทานแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อคะ
ต่อไปนะคะก็คือเรา จะบรรจุขวดนะคะ
ค่ะ
ขวดที่เราทำการลวกแล้วนะคะเราก็จะจับอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
จะไม่จับตรงปากขวดนะคะเพราะว่าตรงนี้โอกาสที่
ค่ะ
จะเกิดการปนเปื้อนได้ง่ายนะคะ
ค่ะ บรรจุใส่ขวดนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขวดขนาดเท่าไหร่คะอาจารย์
ร้อยแปดสิบค่ะร้อยแปดสิบ
อืม
มิลลิลิตร
ตักไปก็รู้เลยว่าเครื่องแกงเข้มข้นมากค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเชิญคุณมู่ปิดฝาเลยปิดฝาขวดเลยค่ะ อ่า
อันนี้เมื่อกรอกเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปทำยังไงต่อคะอาจารย์
อ่าต่อไปเราก็จะแช่น้ำเย็นนะคะเพื่อเป็นการ ลดอุณหภูมิของตัวซอสแล้วก็ เป็นการทำลายเชื้อจุลินทรีย์บางตัวที่มันปนเปื้อนที่ทนทนต่อความร้อนนะคะก็จะทำให้เขาเหมือนกับว่าโดนน็อกก็คือจะทำให้จุลินทรีย์เนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโตได้เจริญเติบโตได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ
อืมค่ะ อ๋อ เออนอกน้ำเย็นแช่ไว้อย่างนี้นานไหมคะอาจารย์
จนกระทั่งขวดนี้หรือว่าซอสที่อยู่ในขวดนี้เย็นค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็เช็ดแล้วก็ให้ให้ให้ขวดแห้งอะค่ะแล้วก็ติดสติกเกอร์ได้เลยค่ะ
ค่ะ สติกเกอร์ได้เลยนะคะ อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายแล้วเหลือแต่ ติดแบรนด์ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ของที่ไหนเพื่อจะนำออกจำหน่าย เสร็จแล้วค่ะอันนี้คือซอสเครื่องแกงส้มนะคะของครัวเกษตรตรังนะคะอร่อยเผ็ดร้อน จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังค่ะ
แกงส้มอร่อยอร่อยรสจัดจ้านท่านผู้ชมไม่ต้องไปโขกเครื่องแกงอีกต่อไป แต่ในมือผมพร้อมเสิร์ฟให้กับท่านผู้ชมแล้วนี่คือเรื่องราวของซอสเครื่องแกงส้มรสชาติจัดจ้านจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังท่านสามารถติดตามรายการดีๆเหล่านี้ทุกช่วงเวลาผ่านเพจดร.สุภชัยศรีล่าและถ้าท่านผู้ชมสนใจผลิตภัณฑ์ที่อยู่ในมือผมติดต่อได้ตาม คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้วันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Biotech เอ ที เค แบรนด์ไทยที่คนไทยเลือกใช้ ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัดสำหรับคนเป็นสิวผิวแพ้ง่ายให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น บี เค Acne วางจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น และร้านค้าทั่วไป ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุภชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
K-Farm Market.